สวัสดีครับ ผมหมอแกนโพเพทัสนะครับ คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าเพียงแค่หายใจก็หายป่วยได้นะ ถ้าเราหายใจเป็น แล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าเพียงแค่หายใจก็รวยได้เหมือนเช่นกัน แล้วคุณผู้ชมเชื่ออีกไหมครับว่าเพียงแค่หายใจก็หายเครียดนะ ทั้งหมดนี้เกี่ยวเรื่องของลมหายใจโพเพทัส คือการหายใจเข้าให้สุด หายใจเข้าจนไม่มีอะไรจะเข้า กลั้นลม พอประมาณ แล้วก็หายใจออกให้สุด จนไม่มีอะไรจะออกเหมือนขาดใจตาย แล้วก็กลั้นลม คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าเพียงแค่หายใจแค่เนี้ยชีวิตเปลี่ยนนะครับ คุณผู้ชมจะหายป่วย หายดีวันดีคืน แล้วก็มีความสุขเพิ่มขึ้นเพราะว่าหายป่วย ที่สำคัญที่สุดการหายใจเข้าสุดกลั้นออกสุดกลั้น จะนำมาซึ่งความร่ำรวย บางคนอาจจะตั้งข้อสงสัยนะครับว่าแล้วมันจะรวยได้ยังไงแค่หายใจ จะบอกคุณผู้ชมว่าลองฝึกหายใจทั้งวันทั้งคืนดูสิครับ แต่การหายใจที่ถูกวิธีเลยนะครับ แบบสมมุติแบบนะครับ คุณผู้ชมต้องจับเวลา ห้า นาที แต่เป็นการหายใจแบบลืมตา เราเรียกว่าลมหายใจโพเพทัส ห้า นาทีแบบลืมตา หกสิบหก รอบ หลังจากนี้คุณผู้ชมก็จับเวลาเรียบร้อย เราใช้เวลา ห้า นาทีก็หลับตาครั้งที่หนึ่ง หายใจเข้าให้รู้สึกว่ามีอะไรอยู่ที่ท้ายกะโหลก ตรงง่อนเรานะครับ กั้นลม ลืมตาขึ้น แล้วก็หายใจออก จนสุดแล้วก็กลั้นลม หลังจากนั้นหายใจเข้าครั้งที่สอง ยังหลับต้องหลับตาละ เห็นตัวเลขห้ากลางหน้าผาก กั้นลม หลับตา ยังคงหลับตาอยู่นะ หายใจออก แล้วก็พูดว่า ห้า นาที ให้ชีวิตของฉันมีเงิน สามร้อยแปดสิบ ล้านบาทเงินสดถูกต้องตามกฎหมายเดี๋ยวนี้ แล้วก็หายใจออกจนสุด แล้วก็กลั้นลม แต่นี้หายใจเข้าครั้งที่สาม เราบอกเลยว่า หลับตาเห็นตัวเลขห้ากลางหน้าผาก กั้นลม แล้วก็พูดว่า ห้า นาที ให้เซลล์ทั่วร่างกายของฉัน อยู่ที่อายุ ยี่สิบ ปี ถ้าเป็นผู้ชาย ถ้าเป็นผู้หญิงก็ สิบเก้า ปีเดี๋ยวนี้ มีอายุยืนยาวเป็นอมตะเดี๋ยวนี้ หลังจากนั้นก็หายใจออกจนสุดแล้วกลั้นลม แต่นี้หายใจเข้าครั้งที่สี่ คุณผู้ชมอยากเสกอะไรอะครับ ได้หมดทุกอย่างอ่ะสมมุติเราเป็นความดันเบาหวานไขมันสูง เราก็หายใจเข้าครั้งที่สี่ เห็นตัวเลขห้ากลางหน้าผาก กั้นลม หายใจออก เห็นตัวเลขห้ากลางหน้าผากแล้วพูดในใจ ห้า นาทีให้ความดันในเลือด ไขมันในเลือด น้ำตาลในเลือดของฉัน ทำงานเป็นปกติสมบูรณ์แบบเป็นอมตะเดี๋ยวนี้ หายใจออกจนสุดแล้วก็กลั้นลม หลังจากนั้นคุณผู้ชมก็ควบคุมลมไปเรื่อยๆด้วยการลืมตา ไปทำกิจกรรมอะไรก็ได้ หายใจเข้าสุดกลั้น ออกสุดกลั้น เข้าสุดกลั้น ออกสุดกลั้น ให้หายใจที่จมูกที่เดียว หลังจากนั้นก็มาดูว่าการจับเวลาของเราครบ ห้า นาทีแล้วหรือยัง แค่นี้แหละครับ ทำทุกๆวัน เมื่อว่างทำให้ได้ หกสิบหก รอบในหนึ่งวันได้ยิ่งดี ไม่เกิน เจ็ด วัน หนึ่ง เดือน หายป่วยไม่พอครับ รวยด้วย เงินมันจะทะลักเข้ามาทุกช่องทาง ถ้าไม่เชื่อ ก็ลองดู ลองทำดูก่อนครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการฟังในการชมนะครับ ทุกอย่างคุณผู้ชมต้องเป็นคนตัดสินใจเองนะครับ ผมแค่บอกเรื่องราวดีๆมาบอกนะครับ ผมหมอแกนโพเพทัสครับ